ทักทายสบายดีทันผู้ส้มจากประเทศอิตาลีช่วงนี้อากาศหนวทันผู้ส้มออกไปนอกโบได้เนาะเพราะว่าโบอยักลงจากบานเพราะว่าอากาศเย็นแห้งสีหามงประมาณสีหามงเย็นทันผู้ส้มก็หมืดเล,ลดวช่วงฤดูหนาวค่ะช่วงฤดูห่อนก่ประมาณช่วงซามถุ่มแต่ว่ายังโบต๊กนะทานผู้ส้มยังมีแดดอยู่ แต่วแ่วงฤดูหนาวนี่ก็บซีหามงกับมืดแล้วเนาะสีหามงเย็นนะทานผู้สมม้มก็ไอ้เมื่อกี้่อยก็มีแบบมีเหลืองจะมาแบบมาเว่าห้ยทานผู้ส้มฟังเนาะเพราะว่า่อยว่าจะอัดกิปบลงไล่ขังแล้ว่อยอยังบบมีเวลาเพราะว่าไปเียนไปเียนนังซื้อน่ะทานผู้ชมเฮเยนมาก,กับจกเฮ็ดเจ๊กไปเนาะเลยแบบ ว่าจะอัดคลิปเมื่อไรกันบกคอยได้อัดนะบ้คอยได้ล่วงคลิปอีกเมดโซงไอทุปมาแบบจะหอดปีละทานผู้ชม <c oughs> คนติดตามยังบกหอดหาลอยเนาะกะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แบบโซงหน่อยๆแบบเป็นกำลังใจให้โซงหน้อยๆฝากกดติดตามในเด้อทานผู้สุมนี่ก็แะจะ,จะมีเลื่องแกมาเา้า ตามประสบการณ์ชีวิตของข่อยและท่านผู้สมประสบการณ์ชีวิตเมืองนอกผุมข่อยุ่งแยงยุง่งแยง,งท่านผู้สมเพราะว่าขวดเปลี่ยนชมพูตัวใหม่เนี่เป็นของเป็นทินเนาะผมโปร่งขึ้นมาแบบโปร่งขึ้นมาใหม่ลายคักแบบขอยว่าชมพูตัวนี้แบบดีแบบว่านในพผมโปร่งขึ้นมาลายคักเนาะ วกอนหน,นีพุมโดนลายแห้งมาเข่าเรื่องมาเข่าเหลืองเลยเนาะทันู้ชซุ่มก็นนื้นหมดกะจะเบาเรื่องจตน,ตน,ตนมาห้หมดเลยเนะาะแขวนมาอยู่ประเทศอิตาลีใ้เดือนหนานเนาะเดือนหนากุมภาพันธ์วันที่สี่กุมภาพันธ์กะบครบสองปีแล้วทานู้ชซุม ยังบบได้ทำงานเพราะว่าอยากหางานทำาทำ่านผู้ชมแต่ว่าหาอยากนอนเนืองมาเอาโบได้ภาษานะแบบแบบว่าสิหางานหลังถั่วหลังการแบบเมบกเมบ,เมบ,บานมันก็บได้หาง่ายๆได้น้อเพราะว่าเมบานกระ้องได้ใส่ภาษาคือกันแลวเนืองมาเมืองที่ข่อยอยู่นี่มันกับ่บได้เมืองไงเมืองหน่อยนะเมืองนน,น้อยไปมาแล้วกับ ไปเรียนหนังสือเลยทันผู้สุ่มคิดว่าอยากทําการทํางานไปได้่ามันก็บไ่นหาง่ายน้องทันผู้สุ่มเรียนหนังสือไปคิดว่าพ่อได้เบาได้จากน้อยแ้วสิหางานทาคือเกาทันผู้สุ่มเพราะว่าก่อนจะหางานกะเขากระ้องเขียนใบสมัครงานเฮดใบสมัครงานแลวกะเขียนใบสมัครงานเส็จแล้วตรงเขียนหันเ้าตรองเขียนในคอบนอกหลวกะส่ง เียนในขอมแล้วเขาก็ไปปิน้นออกมาเองเห็ดเองหมดทุกอย่างอแต่ะ่อยเห็ดบ่เป็นดอ้ก็หอยแฟนก็เห็ดห้เนาะเพราะว่า่อยอยากได้งานเห็ดน,นะและ้วทีนี้ก็เลยเอาไปเข้าสำนักงานจัดหางานเพื่อเขามีงานเขาจะได้โรมาหาเห่านะให้เหาไปซ้มผาดน,นะคนอื่นหมดกับยืนไปโดนเลยทานผู้สมแต่กับ,บ่บมีสำนักงานได้โรมากเนาะ <S <S <ๆ>เขาน่าจะเบิ่งประวัติแบบว่า ไอภาษาของข่อยเนาะว่าเอามาจากบนนั่นบนนี้ฮนะแบบภาษาเขาก็คือ,อย่างสิจะบโบแข็งแห้งอยู่หรอกว่ายัางอยู่เอหนึ่งเนะะาะกับว่าเอหนึ่งเพื่นเหล็กก็อ่าอนประวัติเขาเขาก็หูแล้วเนาะคำว่าอยู่เอหนึ่งเนาะภาษากระบวนแข้งแห้งเขาก็สิโทรมาบอกมาถามหันถามนี่ก็สิบอกว่าถามแล้วเขาสิบอกว่าอืมเจ้าย่งงบกพรสำหรับการทำงานนะแบบว่าภาษาเจ้ายังอ่อนอยู่นะ จะตรงเฮียนเพิ่มนะจะตรงเฮียนให้แบบให้เก่ง่นนี้เนาะมันบอง่ายเนาะทันผู้ชุ่มแบบว่ามันแบบว่ามาแล้วบบเมนว่าจะไปยางหางานแบบตามที่เขาเจ้าติดป้ายตามอันตามนาหารคือบานเหาเนาะทันผู้ชุถมาอยากได้งานจะต้องยนใบสมัครเข้ไา,เขาไปอนันเขียนแล้วก็เอาไปยืนสำนักง,งานจัดหางานทันผู้สุม บานน be ี้มัน okay. ก so ็คนร้ายนะคนตุงการตรงงานก็มีร้ายเฮาก็คันท่าสุกดีที่ค่ะเฮาสุกดีคักๆ่ะส่ซีเมนเขาก็สิโทวมาเฮาก็สิได้งานดูทูมากเฮากต้องไปสัมผัสงานคันท่าบานนี้คันท่าเรื่องภาษาโอเคเขาคิดว่าภาษาเฮาพานเลื่อพานแน่แบบพ่อเวาได้เลยนะเนาะเขาก็เจ้าก็สิถทมเฮามาอีกว่าอยากบนนี่ไกลนะ แบบว่าเจ้าสมารถไปได้บอเจ้าเดินทางรวยแบบไดแบบไอแบบรถด,โดโบอจะมีบอขับขี่ย่างบอกันถา้าะฮาวโบมี่มันกะมันยากเนะาะทันผู้สม้ยากที่ว่าจะได้นะฮาวได้งานแล้วเนาะหนึ่งมากงานมันกะมันก็ต้องไกล้อยู่แล่ทาทันผู้สุ้มัมนก็ต้องไปอันขับรถขับล่าไปแล้วเนาะบาดนี้อันใบขับขี่ฮาวกับโบมี่บัดนี้ฮาวกับขับรถดโบได้อีกบาดนี้กะ อยากยากท่วาจะได้งานทํำทานผู้ส้มไปบอลเขาติดป่ายเนาะไปต้านหลานท่วาบอลเขาติดป่ายเขาการเป็นหลานอาหารเขาก็อยัได้คุณท่ว่าเว้าภาษาภาษาของเขาเจ้าใดคนะภาษาของประเทศของเขาใดหันเลยพราะว่าตรงอันยังก็ฮับแขกได้ฮับดุขาแบบเขาหลานอาหารเขาตรงจุดับออเดอร์นะทานผู้สมมับออเดอรนะ์เนาะ แบบแบบนั่นแหละเขาเจ้าอยากได้ค้นแบบนั้นเนะาะแบบเฮายังบดไหลภาษาเขามันก็ยากเพราะว่าเขาตรงคำออเดอร์แล้วก็ได้เขาตรงได้ได้เว้าลตะลอดขนาดเนาะได้เบาทั้งวันก็ว่าไปหัน่นผาสิห้างงันแบบแม่บานแม่บานถ้าแม่บานเขาก็ตรงได้เวา้าคือเก่าลแล้วก็เขาก็ตรงเห็ดอาหารเป็นอีกแบบนี้ค่าเห็ดอาหารเขาบ่เป็นอีกมันกะ ยุ่งยากไปอีแบบเนาะเพราะว่าแม่บ้านก็ต้องเห็นอาหารเห็ดทุกอย่างเลยท่านผู้สม้มอาหารของเขาเนี่อาหารเขาเห็นบบเป็นกับอยากไปอีกแล้วกานเนื่องมาแม่บ้านดูแลคนเก่เขาเจาก็อยากได้แบบว่ากินยูนัมเลยฮะนะท่านผู้สม้มแบบนี้เอามีขอบมีขวาเนาะเขาก็สิเห็ดแบบนั่นบบได้นะท่านผู้สม้มเอาสิกินอยู่กับเตีายวหน้ายมันบบได้เนาะเขาก็ต้องแบบเสามาไปอันเย็นมากกับ ทานผูส้มบาน,นีล่ะเขาเจ้ากัอยากได้แบบกวนีทว่นกินอยู่กับจะา่ายเลยนะแบบแบบเบียกคายๆแบบว่าเขาใส่อันไดเข้าก็ตตองได้เฮ็ดมดนะดูแลคนแก่เนาะก็ตตองคือว่าแหล่านผูส้มต้องเฮ็ดทุกอย่างกันถาอันนี้ยังว่ามีโอกาสหน่อยนึงเนาะเ้ามีโอกาสที่ว่าจะได้เฮ็ดนงดต่ว่า คคนที่บาบูเหลืองงานนะแต่กับโบเมนว่าจะบริสั่งภาษาเลยทันผู้สม้มต้องส่งภาษาคือเก่าแลวก็ทำอาหารเป็นอีกเนาะตรงแลวการน,นึ่งมากกระตองยูแบบเป็นซดอีกแบบกินผักอันอยูกินกับเจ้าวไน่นะทันผู้สม้มจึงจะแบบจะสามารถเห็ดได้เนาะจึงจะสามารถไปไปทำได้นะ เพราะว่าแน่นอนแม่บานดูแลงานดูแลคนแก่เขาก็อยากให้แบบกินดูนัากับยาหน้าแบบยี่สิบสี่สวโมงนะทันผู้ชมแล้ววันยุดกับบุคอยมีเนาะจะหาเขาสิไปหางานแบบพวกหลันเอาหัหาเรือลงงวลลงงานมันก็นยากท่านผู้ชุ่มยากแบบการไพ่กันมาแล้วก็ภาษาของเหาอีกแบบน,นี้มันเป็นแบบมันแบบต้องทนใจนะท่านผู้ชมต้องแบบ เรียนเรียนภาษาให้ได้ก่อนะนะเพราะว่าขนาดคุณประเทศเขาเจ้าเนาะขนาดคุประเทศของเขาเจา้ายังตุกการตรุกงานทันคุ้ซุ้มแล้วห้าแบบมาได้เมืองนอกะนะคิดกะลองคิดเบืเบ้องนอกภาษากระบไหรบันนี้ไปหาสมัครงานไรสิอยากเข้านะไรสิอยากหบเมแต่คุณประเทศของเขาเขายังตุกการตรุกงานบันนี้ภาษาเฮาบบไดรเขาสีเหลืองงานกะ บบได้ทานผู้ส้มเนาะขนาดห้าบบเลือกก็ยังโบมีทานผู้สม้มากะมาไม่ไม่กะกะฝากเป็นกําลังใจให้ไอ้ทานผู้ส้มมดทุกคนเลยเนะาะค่ะคิดแบบว่าจะมาต่างประเทศเนาะมากระดองหาแบบกลนจะมาหั่นห้องหูแล้วข้าว่าจะไปประเทศนั้นประเทศนี้แบบเขาศึกษาอันภาษาเขาแบบเฮียนแบบกลนจะมาหัน่น จักเล็กจักน้อยก็ยังจะดีเนาะเพราะว่ามาได้ยังแบบว่าสามารถแบบอันสามารถเบาได้จักเล็กจักน้อยขนาดเนาะกว่าคนข่อยจะม่านี่ข่อยแก่ห่างห่างคือแบบว่าเฮียนจักเล็กจักน้อยนะนาะเฮียนนับเล็กนอะท่านผู้ชมคนข่อยเจม่านี่คนข่อยอยู่ไทยเนาะข่อยเฮียนนับเล็กนับหนึ่งหอดลอยแบบก็เฮียนเบาจักเล็กจักน้อยเนาะเฮียนแบบท้ามแฟนข่อยนี่แหละบางที่ข่อยก็เฮียนเองแบบ เขาไปในเพจสิตโตเนาะแบบไปค้นหาเลยอันไปดาวน์โหลดมาเลยเขียพิมพ์ไปวันแอปเรียนภาษาอิตาเลียนแบบนี้นะเห็นแบบแอปได้ขึ้นมาแบบเรียนเกี่ยวกับภาษาอิตาเลียนขอดาวน์โหลดมาทานผู้ช้มเพื่อแบบว่าเอาไว้เฮียนแบบเฮียนเพิ่มจากเล็กจากน้อยนะเนาะทานผู้สมเพื่อว่าเข้าด้หูหูขึ้นจากเล็กจากน้อยเนาะหนึ่งมาภาษาเขาก็แบบเขาบ่ไดซิวัาบันเฮ้าเนาะ คือบัณฑาเหราะว่าเขาแหกหมดแหกอดีตอนาคตปัจจุบันแล้วกะ็แถมแบบแหกเผ็ดยิ่งเพ็ดไส้อีกเนาะคือบานเห้าแบบเขาจะเว่าแบบว่าเห็นแบบเห็นมีคนเดินมาแบบมีผู้คนเดินมาแบางที่เขาเอินว่าเนี่ยอันเขากําลังเดินมาแบบแบบเ,ขเขาเขาแบดบ้เินว่าเขาอยู่กันเนาะ เขาอันบนนะันเฮ่าเนาะฮัมบุกหูโดยสําเนาะว่าเขาผู้นั้นเป็นผู้ไรผู้ยิ่งหรือผู้ใชาย,ยางบุกหูนะเนาะบอกว่าราอว่ายูบีเห็นกอนสีเหลวเห็นเขาตรงแหยกมา่กนแล้วเนาะเพราะว่ามันหนุ่มหยาบทานผู้สุ่มลหลอกคาบนึ่งกะคำว่ากินนี่มันก็เบาแบบโอ้ยไร้ขกักทานผู้สุ่มร้ขกักเ,เหลือบบุถึกมันกับก้อนไม้เป็นแนวไม้เนาะมันโบง่ายนะทานผู้สุ่มคอย้องปีแล้วคอแบบ บางทีข่อยใจเบ้าข่อยกบบ่ค่อยเฮียนไปบาดบนี้บางทีข know, know, go, hey, here, together, ่อยก็คิดกับมานางคิดว่าโอ้ยค่ะข่อยใจเบ้าข่อย่บฮียนแบบนี้ข่อยอยู่สิบปีแบบสิบปียี่สิบปีข่อยกะสิอยู่บนเกานี่แหละข่อยว่าสิเซียเปหลาเวลาเะราะว่าเมื่อก่อนผ่านมาข่อยแบบคำได้ที่ว่าอยากข่อยว่าโอ้ยบ่เฮงย่นแหล้วบอยากงูแบบนี้นะท่านผู้สุมมันอยากนะเมื่อหนามาเขาไปเฮียนนาะเวลารูถามมาก ทำคั่มนั้นมาเฮาก็บ่ฮู้คือการห่อต้องกลับมาเฮียนคำเก่านั่นคำที่ว่าเฮาคิดว่ายากพุณนแหละต้องกลับมาเฮียนแทนที่เฮียนมื้อนั้นแทนที่จะได้ไปแล้วเนาะแด่บเ่เฮียนมื้อนั้นเลือกที่จะบเ่เฮียนเลือกที่จะข้ามไปมื้อหน้ามาก็ต้องกลับมากลับฮาร์ตัวเก่าหั่นอีกแทนที่จะได้ไปดุนเลยมีหลายหลายคนท่านผู้ชมแบบมาหลายประเทศเนาะแบบไป ไป,ไปเรียนเรียนภาษาเนี่ยทันปุ้มแต่บางคุเขาเจ้ากับแบบแบบเห็นงานดนะําน่ะทันปุษมมันทางานดำอะไรเนาะงานดําน่นก็มีโอกาสที่ว่าจะได้เห็นอยู่กด็กเสียงอยู่เนาะขาตำรวจจับไดนะ้เนาะเพราะว่าบคือต้องตามกฎหมายเพราะว่ามันบริษนะัทเสียภาษีเนาะทันปุ้มตำรวจเขาเจ้าตรวจเนี่ยทันปุ้มสูบดีกระสิหลอดไปเนาะ บางคุนกับมีอยู่เน,ะเน,นาะแนะนำก็ว่าไปเฮ็ดโหลดงานรั้ก็เฮ็ดไปโหลดงานยังก็เฮ็ดไปโหลดเขาเขาเจากระสิบอกขวายมาแบบนี้นะเนาะอันก็ได้ใดเห็นงานก็ได้เอาเงินไว้ก่อนแบบนั้นแบบนี้นะเราค่อยทนสำหรับค่อยขวอ,อยก็ว่าอันได้ก็ไดแบบนี้เนาะสำหรับดูเฮ้าเนาะเพราะว่าเฮามาไกลเฮาก็อยากได,ได้ได้ทำงานแบบอยากมีเงินเป็นของตัวเองสักเล็กจากนอยนะแต่ว่าแบบนี้ องหันมากับอันมาบึงแฟนเฮาแล้วมาบึงซามีของเฮาเนาะเขาเจา้าหัน่ให้เฮตเพราะว่าอย่างน้อยเขาเจา้าเฮามากว้างมาไกลเนาะเพราะว่ามาสิมาเห็ดงานดำแถมบบไ้เซียภาษีอีกบัดต้นเจ้าเฒ่าเจ้าแกไปเด้เจ้าสิยูจ่จังใดเขาบ่าไ้มีเงินแบบบำหนกบำนานคนแก่ห้เจ้าได้เนาะเพราะว่าอัน้าเจ้าเห็นงานดำนะพะเจ้าบบไ้เซียภาษีเด้ต้นเฒ่าต้นแกมา ภะสีลำบากโน้ตันผู้สุ่มภะสขีขายขายคือบานเฮ้านะั่นแหละทันผู้สมแต่ถ้าเฮาเห็ดทำงานเนาะทำงานถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีนะเฮาเถ่าเฮาแก่ามาหรือเฮาตกงานตกงานมาเฮาสามาัดอันเห็ดเอกสารไปขอกับรัฐให้เขาเจ้าช่วยเหลือเฮาเขาเจ้าช่วยเหลือเฮาเนาะแล้วก็เอายากมาอันตอนเฮาแกา่แล้วเขาก็จะได้กินเงินบำนาญเงาก็บแบบจะบ่ลำบากเนาะได้หางานดำหัน ต้นเ่าต้นแกม่านี่จะสิลำบากแน่เพราะว่าเฮาบ่ได้อันทำงานแบบว่าเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายหั่นน่ะแบบเฮารักทำงานหั่นนะอาสุขดีก็จะรอดไปอาสุขบ่ดีัทก็จะถูกตำรวจจับแล้วก็ถูกปั๊บอีกเนาะบบดนี้ก็นั่นแหละท่านผู้ชมสาเหตุที่ว่าแฟนข่อยเราบ่ใหารบริหารถ้ำเนาะงานดำนน่ะเราบ่ให้ทถ้ำเราสิบอกว่า าจรย์สิเฮ็ดงานดัเจ้ากลับไปเจ้ากลับโดดแบบนี้นะเราเราบ่ให้เฮ็ุนะ<ม>เราอยากหายย้เฮียนแบบตอนนี้เราก็อยากใหยย้เห่ยนก่อนเพราะว่าอนาคตเราก็อยากให้แบบว่าให้ไปหันมานหนีแบบว่าเห็ดทุกสิ่งทุกอย่าง้วยตัวเองได้แบบว่าโดยทีซีบอนโลกค่อยจะห้เล่ามาเห็นห้นะท่านผู้ส้มมาทํามห้เลยเนาะกระเบา่า ทำได้ที่คอยเบอกกับไปกับมากับขอโทษขออภัยหล,ลายลายให้ทันผู้สุ่มเพราะว่ามือไม่เนาะเด่กคอยแกอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ทันผู้สุ่มในฝังนั่มลายลายให้ยางทันผู้ซุ่มตอนนี้คอยกะทั้งทั้งเลี้ยนไปนั่นนั่น,นทั้งเลี้ยนทั้งโลงานโลที่ว่าเขา,เจ,าจะจะทรมากเดกัะมิจีรีทันผู้สุ่มแต่กคอยกับบุตตี้เขาจะาลังา้บุตตีเฮ้า ว่าโบไถ่ภาษาน่ะท่านผู้สม้มไอสิยักไถ่น้องแบบบบไถ่ภาษานั่นปะทางประเทศนี่ก็คือบ้านเฮ้าเลยภาษาของบ้านเฮาไปประเทศเฮาเฮาบอกเดี๋ยวภาษาของบ้านเฮาแล้เนาะมาต่างประเทศต่างประเทศเขาก็เอาภาษาของเขาเนะ100าะ,ะ,ะหน่อยไปเส้นเก่าสิเก่าเปอร์เซ็นต์ว่าหลุดอ่าอ่าไปฮสมมติว่าเจอประเทศที่ว่าบอกภาษาอังกฤษเลยอย่างแบบซีดีหนึ่งเนาะ ย่งว่าโปสิโปอไดไจากเล็กจากน้อยต่หาแบบประเทศที่แบบว่าบเบาาษาอังกิษเลยนะเขาเจ้าเบ,บาเลยนะการมันกระสิยากเนาะเพราะว่าเขาต้องมาเหเ้ียนแบบหันหลิน่นหันเยนทุกอย่างนะท่านผู้สุ่มทั้งคำศท์คำศัพทั้งทุกจรทุกอย่างเบามากกับเมื่อยทานผู้สุ่มคอยกระลอ่อ มือนี้ล่อมือมือเอล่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 อเอยๆนาะล่อคิดว่าเพราะว่าคนมีความหวังเพราะว่าแขวะคยคิดว่าแขวะได้อันยังก็ได้ยืนใบสมัครงานไปที่สำหนักงานอันจัดหางานนะจะเลยคิดยังมีความหวังว่าเดี๋ยวเข้เจ้าน่าจะทร่มาาฮะนะค่ะเขาอยากขาเจ้าคิดว่าอยากได้เราทำงานนะน้องข้เจ้าน่ะจะทู่มา มีมือนันก็มีและแซมนางงานแบบสำมน,งงาน,บบนางงานจัดหางานเนี่ยเขาเจ้าโทรมาโทรมาหาข่อยข่อยข่อยอันกดรับซ้ายทานันโพสม้มแต่ข่อยข่อยจะล่มข่อยก็ยันบ่เข้าใจนะอันหาเขาบอกประโยคเงีวมากเพราะวาา่าภาษาอันภาาษอิตาเลียนเนาะทางประเทศอิตาลีเวลาเขาเจ้าบอเงี้ยวไปเลยแต่ทนันโพสม้มว่าหรือเงวีวแบบคือนหนำไรนะแบบเขาฟัางนําโบทันแล้วเขาก็ เทาบริไกลเกีงภาษาเขาจเจ้ามันก็บแบบเขาก็จะจับใจความบื้องถุขนาดเนาะพอเขาเลยให้แฟนข่อยฮัมแบบน,นี้ให้แฟนข่อยล่มเขากขน่าจ,จะแปลกเลยเนาะเพราะว่าโทรมาฮัมข่อยแล้วข่อยไปให้คนอื่นล่มเขาคงคิดว่าแบบนั้นเนาะอ่ะาพอเขาล่มแล้วเขาก็บอกกับแฟนข่อยว่าข่อยยังบอกผมสำหรับทํางานเพราะว่าเรื่องภาษาข่อ,อยยังตบตูดยังโบรันได้ย,ยังนะแต่บางที่ข่อยก็ตบตูด ได้อยู่เนาะแต่อันแบบบ่กล้ารับซ้ายแบบเฮาสั่นเฮาย่านแบบว่าเวลาเขาเจ้าเว้าเวยังมาย่านบเข้าใจนะัญหามาแบบกมีแบบนี้ทาผู้ชมแตเรืองงานนี่สุดเลยท่นผู้ชม้ายากแต่ถาแบบถ้าอยูเมืองใหนะค่ะเฮาแบบมาเมืองใหแบบมีอาสิติโตมาแบบมีอันแบบเลียดหนวดมาทานผู้ชม้าใจะมาก็แบบ ขาเลี่ยนหนวดมานี่คือซีดีแห้งเนาะแบบฮามีแบบอาซิบติดโตแล้วก็เฮาแบบเฮาได้อยเมืองใหญ่แดงแล้วจอบอลแทวที่เาอายู่ฮันมีล้านหนวดของคนไทยของคนบ้านเฮานะเนาะเฮาก็จะสามารถไปทํางานรับจบรับจอบได้เนาะแต่ว่าคนอื่นเาก็ต้องคือว่าแหละเขาไปได้ยุ่แต่ว่าแฟนเฮาซามีเฮาเขาเจ้าหายไปทับบอคือมันแบบ คือว่าแหละท่านผู้สม้มเผามีกอบข้วแลลวนะเอาสิเหตุทุกสิ่งทุกอย่างตามอำเภอใจของเฮากับไดเนาะเอากิดว่าอยากไปแบบอยากไปแฟนบ่หายปจังสีนะมันก็จะติดติดัดคัดแบบกลับมาเป็นแบบไอ้ทะเลาะกันไปนะท่านผู้ส้มจะเลยแหลมีแต่ทำใจนอกท่านผู้สม้มทำใจแบบเรียนภาษาไปก่อนเรียนภาษาให้ใดอยากได้งานทํา ต่างใก่เรียนภาษาเด็กมันกระโงงายทานผู้ชุ่มหาปีหกปีกว่าสองปีขดไปอยังแบบปูปูปลาปลาอยู่ทานผู้ชุ่ม,แบบมสำนองสำเนียงกรบบได้สำเนียงบ่ได้เสียงบ่ออกความไม้ก็ไปเนี่ย,ย,ย,ามายไยม้อีกเบามาเลยถออยู่ทานผู้ชุ่มแต่ได้มากแล้วนะทานผู้ชุ่มเขาคิดว่าหาเหา่าได้ทำงานมันก็จะดีกว่าแบบ มันจะดีขึ้นนะเพราะว่าจะได้มีเงนินอย่าได้ทางานเนาะทันู้ชุมถ้บาบปรไถทำงานนี่ค่ะโอ้เห็ดยังกระโถท,ทันู้ชซุมคิดว่าแต่มาแล้วเสียเวลาเวลาโอ้เสียเวลาเวลาสองสามปีบปรไถทำงานจากเห็ดยังไรสิกลับหรือว่าซอยู่คยคิดตลอดเนาะทันู้ชซุมเพราะว่าบปรดถทำงานคอยจะบอากกาแฟนคอยตลอดนะทันู้ชซุ่มเราก็เลยว่าขันเจ้าอยากทํางานเราจะ ตังใจเลี่ยนภาษาจะจะไห้ไปหันมานี้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นนะ้ำแบบอนาคตต่อไปค่ะเจ้าดังใจเลี่ยนจะบม่มี่อยเจ้าก,ก็แบบจะสามารถเส้ชีวิตอยู่อยู่แบบว่ายุคีคนเดียวได้ยงนะแล้วก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างแบบขายคือแบบเป็นคนที่วแบบ่าประเทศของเขาเห็ดเห็ดได้นะทานผพ้ชมเราอยากแบบจังซีนะคือว่าฮันเล่ยนโลกเขาก็อยากให้ห้าวแบบ ไปเป็นมาเป็นเห็ดทุกสิ่งทุกอย่างเองทุกอย่างเนาะเห็ดแบบเพิงตัวเองทันผู้ชมุมบดตดองไปเพิงคนอื่นเนาะเพิงตัวเองทันดีที่สุดว่านึงมาก<บ>เฮ้ามาอยู่างประเทศเนะาะทันผู้ชมุมมันบแดงง่ายคือบานเฮ้าการที่จะไปโรงพยาบาลเจ็บเป็นเฮากบบระเบนวาสีกระโดดกระตุ้นไปเลยเนาะเฮาต้องแบบเขียนอีเมลส่งข้อ,ขอความไป สอบถามหรือว่าไปหาทางโรงพยาบาล mm hmm. ของเขาเจ้าคอนแล้วเขาจะส่งมาหาเหาว่าโอเคแบบแบบว่าเหาเหาอันสามารถไปไปโรงพยาบาลแบบว่ามีใบหนัดไม้ตามโุงพยาบาลน่ะแบบไ,ไ,ไปเนาะเอาจึงแบบเอาจึงจะไปค่ะไปซุ้มสีจหบบมหากระโบได้เนาะทานผู้มต้องมีใบอันจากโุงพยาบาลแบบว่ามีแบบเจ้าเอื้นวาน,นได้ก็ ใบอนุญาตเานี่ยแหละท่านผู้สมว่าเหา้สามารถเข้าพบเข้าไปพบแพทย์ใดไอแบบวันนั้นวันนี้หลวกชั่วโม,มเอียงใดนั้นท่านผู้ส้มไปหลันยาหเฮ่ากับใบหลันยาั่นกัใครในน่องแบบบ่เฮตดบ้เห็ดเอกสารไปแต่หาจะไปถูกซ้ำนักง,งานนี่ต้องเฮตดท่านผู้ช้ม ตองเขาใบอันตองเขียน,นอันอีเมลเนาะส่งให้เขาเจ้าเนาะแล้วก็รอเขาเจ้าตอบมาเขาเจ้าอนุญาตนะจึงจะสามารถเขาไปสำนักง,งานของเขาขเนาะของเขาได้นะมาแบบกระโดดไปซุมสีซุ่มหาบไดรี่ทานผู้ซุ้มและที่สำคัญก็คืออยู่ดังปริเทศก็คือแบบวาวได้อ่านได้เขียนได้ตองให้ครบอันแลยเนาะหาสมุเฮาวาวได้ยางเดียวบ้ดนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาส่งข้อความมาเขาส่งอีเมลมาเขาก็อ่านบ่ได้เขาก็สิเขียนตอบเขาบ่ได้มันก็มันก็ลำบากเนาะท่านผู้ชมแต่เขาอ่านได้เขียนได้เว้าได้มันก็ดีที่สุดท่านผู้ชมแต่จะให้มันเป็นแบบนั้นหมดเขาก็บ่ได้เนาะท่านผู้ชมเพราะว่าคนละภาษาเขาก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปท่านผู้ชมแต่ค่อยเชื่อว่าถ้าเฮาเรียนรู้หมดทุกอย่างนะเนาะเฮาก็ ก็อน่าจจะได้เนะาะก็น่าจ,จะอ่านได้บอไดแบบ้คือคนเขาเขาเจ้าแต่จะห้ถูกหมดทุกขำม,มันก็เป็นปบ่ได้ของทานผู้สม้มเล็กน้อยก็บแบบเข้าแบบซื้อซานได้ก็โอเคแล้วนะคอยๆเป็นคอยๆไปสำหรับคลิปนี้ก่อจะขอจบเพียงเท่านี้ทันผู้สม้มเดี๋ยวมือ้อนาคอยนะจะมาแซรปประสบการณ์อีกเพราะว่ามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทันผู้สม้ม สำหรับคลิปนี้นขอยกไปเพียงเท่านี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนสุขภาพแข็งแกร่งเนาะแล้วก็ดูแลส,สุขภาพกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวแล้วท่านผู้ชมอยู่พี่กับหนาวแล้วเนาะค่ะออกไปนอกโบนลืมใส่หมวกกับกับมากกับโบสบายแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าส่วนกร่รข่อยโบคอ,อยได้อ่านคลิปเพราะว่าค่อยบบสบายค่อยเป็นเป็นวัดเนาะเพราะว่าออกนอกไปโรงเรียนแล้วท่านผู้ชมขอยืมสุบหมวกเนาะ กลับมาข่อยก็บโบสบายโบสบายกับอันแฟนข่อยก็ติดน้ำข่อยเนาะเป็นวัดบาดนี้แต่ทานผู้อ้มไปก่อนเพราะว่าคิดว่าจะไปอาดนํำให้ทรงตัวนั่ำโตเนาะเดี๋ยวมื้อหนาข่อยจะมาอันเราประสบการณ์สิบิตตามที่ข่อยเจอมาทุกสิ่งทุกอย่างจะทานผู้ส้มให้เพื่อว่า ไอ้สิม,มาต่างประเทศจะได้ศึกษาแบบศึกษาก่อนมาหนะท่านผู้ชมเนาะ